สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยมังงะช่องอ้วนน้อยซอย2นะคะ มังงะที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อเรื่องว่าเกาะปีศาจผลงานของมาซายะโฮกาโซโนะซึ่งจะมีทั้งหมด 24 เล่มจบนะคะ เหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับฟังเล่มที่ 8 กันต่อได้เลยค่ะ ตอนที่ 36 ทาคาฮิสะเมื่อได้เห็นมาริโกะก็ดีใจที่ได้เจอแม่อีกครั้ง มาริโกะเมื่อได้ยินเสียงของทาคาฮิสะก็คิดว่าเป็นคาโอรุ ทาคาฮิสะกระโดดเข้ากอดมาริโกะ แต่ด้วยแรงของทาคาฮิสะที่มากกว่าปกติทำให้ร่างของมาริโกะกระเด็นไปตามแรงของเขา มาริโกะรู้สึกเจ็บมาก ตอนนั้นเองที่ใบหน้าของมาริโกะเริ่มเปลี่ยนไป จากใบหน้าของผู้หญิงที่ดูใจดี ก็กลายเป็นดวงตาขนาดใหญ่ที่ปรากฏอยู่กลางใบหน้าแทน เมื่อทาคาฮิสะเห็นดังนั้น ก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เขาถอยหนีด้วยความหวาดกลัว เขากระโดดถอยออกมา มาริโกะกับคันนะสับสนมาก เพราะทาคาฮิสะนั้นดูมีฝีมือ แต่ก็ดูขี้กลัวอย่างไม่น่าเชื่อ มาริโกะเหลือบไปมองดวงตาแห่งฮอรัส ก็รู้ได้ทันทีว่าทาคาฮิสะนั้นได้ล้อมรวมกับดวงตานั้นแล้ว เขาถึงได้เป็นเหมือนคาโอรุ ทาคาฮิสะกรีดร้องไม่หยุดจนคันนะรู้สึกรำคาญ เธอใช้เคียวปักลงมายังร่างของทาคาฮิสะ แต่ชั่วพริบตาเดียว ทาคาฮิสะก็หายไป เมื่อมาริโกะกับคันนะหันไปมองยังเพดาน ก็พบว่าทาคาฮิสะนั้นเกาะเพดานอยู่ ทาคาฮิสะเอาตัวพุ่งขึ้นไปหลบบนเพดาน ระหว่างที่คลานบนเพดาน ทาคาฮิสะก็ร้องหาซานตามาเรียไปด้วย ตอนนั้นเองใบมีดจากเคียวก็โผล่ทะลุเพดานขึ้นมา ใบมีดนั้นเฉียวหน้าของทาคาฮิสะจนเกิดแผล ที่ด้านล่างคันนะใช้เคียวแทงขึ้นมาบนเพดานตามคำสั่งของมาริโกะ คันนะแทงใส่เพดานไม่ยั้ง จนใบมีดแทงไปตามร่างของทาคาฮิสะหลายแผล บางแผลใบมีดแทงทะลุผิวหนังของเขาเลย และไม่นานคันนะก็ใช้เคียวปักลงไปที่เท้าของทาคาฮิสะเต็มๆ เขาร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ตอนนั้นเองทาคาฮิสะก็สติหลุด เขาเอามือพุ่งทะลุเพดานมาจับหัวของคันนะก่อนจะกระโดดลงมา ทาคาฮิสะใช้มือจับเท้าของสองของคันนะและจับหัวของเธอทุ่มกับพื้นแบบไม่ยั้ง มาริโกะตกใจมากที่คันนะสู้ทาคาฮิสะไม่ได้เลย ทาคาฮิสะยังคงจับร่างของคันนะเวียงไปตามเสาบ้าน คันนะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มาริโกะรู้สึกว่าพลังของทาคาฮิสะไม่ได้มาจากแค่ดวงตาแห่งฮอรัสเท่านั้น คันนะร้องขอให้มาริโกะช่วย ตอนนั้นเองมาริโกะก็เริ่มโกรธ เส้นน้ำประหลาดโผล่ออกมาจากหัวของเธอหลายเส้น เมื่อทาคาฮิสะเห็นมาเห็นเขาก็ตกใจมาก แต่เวลาสั้นๆ คันนะรวมถึงมารีและอันนาที่สู้กันอยู่ก็สัมผัสได้ถึงพลังลึกลับ มารีจึงรีบวิ่งมาหามาริโกะในทันที ตอนที่ 37 เมื่อมารีวิ่งมาหามาริโกะก็พบว่าเส้นหนามที่ออกจากหัวของเธอนั้นมันพุ่งเข้าใส่ร่างของทาคาฮิสะทั้งหมดโดยมันทิ่มแทงทั่วร่างกายของเขาแต่ว่าทาคาฮิสะนั้นกลับดูไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยเขากลับรู้สึกดีมากๆตอนที่ทาคาฮิสะเชื่อมต่อกับมาริโกะอยู่เขาคิดถึงภาพของกลุ่มคนที่ถูกยากูซ่าเอามาปล่อยที่เกาะแล้วเขาก็รู้สึกมีความสุขมากที่ได้ฆ่าคนเหล่านั้นเขาจำความรู้สึกตอนที่เขาเอามือแทงทะลุหัวคนได้เป็นอย่างดีมาริโกะนั้นสัมผัสได้ว่าทาคาฮิสะมีสัญชาตญาณของนักฆ่าตั้งแต่เกิดแต่เขาก็มีความบริสุทธิ์อยู่ในตัวด้วยมาริโกะเมื่อเห็นดังนั้นก็หันไปบอกมารีว่าทาคาฮิสะต้องให้กำเนิดผู้ทำลายล้างได้อย่างแน่นอนเธอพูดพลางเอาเส้นหนามออกจากร่างของทาคาฮิสะทาคาฮิสะล้มลงหมดสติทันทีคันนาเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เกิดความสงสัยว่าผู้ทำลายล้างคืออะไรมาริโกะจึงบอกว่าในอดีตเธอเคยเป็นผู้ตรวจสอบพวกนอกรีตแห่งวาติกัน มารีและคันนะรู้สึกแปลกใจมากมาริโกะเล่าต่อว่าเธอไม่ใช่คนบนเกาะแห่งนี้แต่เธอถูกวาติกันส่งมาที่เกาะเพื่อทำการตรวจสอบนอกจากนี้เกาะนี้ก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกคำสอนของคริสตจักรจึงเกิดการบิดเบือนคำสอนที่ผิดปกติถูกส่งทอดกันมาเรื่อยๆรวมถึงคำสอนที่สั่งให้บูชาซานตามาเรียที่เป็นผู้ทำลายล้างด้วยวาติกันจึงส่งมาริโกะมาตรวจสอบตอนนั้นมาริโกะปลอมตัวมาเป็นนักท่องเที่ยวแต่คนบนเกาะกลับดูไม่ค่อยต้อนรับเธอ เธอสังเกตว่าคนบนเกาะนั้นติดต่อทำธุรกิจกับคนบนแผ่นดินใหญ่เธอจึงคิดว่าคำสอนแปลกๆน่าจะหายไปแล้วแต่ตอนที่เธอกำลังตัดสินใจเดินทางกลับเธอได้พบกับโยเซฟและซันตามาเรีย ตอนนั้นเองโยเซฟที่เจอเธอเป็นครั้งแรกก็บอกว่าเขากำลังรอเธออยู่เพราะซานตามาเรียบอกว่ามาริโกะจะปรากฏตัวขึ้นและเธอก็จะเป็นคนให้กำเนิดผู้ทำลายล้างแต่มาริโกะนั้นหลังจากแต่งงานกับโยเซฟเธอก็ได้ให้กำเนิดมารีและคาโอรุที่ไม่ได้เป็นผู้ทำลายล้างเธอเลยตัดสินใจหนีไปจากเกาะตอนนั้นเองมาริก็ถามว่าแล้วมาริโกะจะแต่งงานกับโยเซฟทำไมและหลังจากที่หนีไปแล้วจะกลับมาที่เกาะทำไมมาริโกะตอบว่าเธอกลับมาเพื่อต้องการพิสูจน์หากปีศาจมีอยู่จริงเธอก็เชื่อว่าพระเจ้าต้องมีจริงเช่นกัน จากนั้นมาริโกะก็หันมาถามมารีว่ามารียังบริสุทธิ์ใช่ไหมมารีเขินมากเมื่อได้ยินคำถามของมาริโกะมาริโกะบอกว่าสาเหตุที่เธอให้กำเนิดผู้ทำลายล้างไม่ได้ก็เพราะว่าโยเซฟนั้นไม่บริสุทธิ์แต่ทาคาฮิสะนั้นเป็นคนบริสุทธิ์หากมารีได้มีอะไรกับทาคาฮิสะเธอจะต้องให้กำเนิดผู้ทำลายล้างได้อย่างแน่นอนมาริโกะบอกว่าอยากให้มารีแต่งงานกับทาคาฮิสะมารีดีใจมากเธอโผเข้ากอดแม่และบอกว่าเธอจะตั้งใจให้กำเนิดผู้ทำลายล้างคันนากับอันนาเมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็เดินเข้ามาแสดงความยินดีกับมารีทาคาฮิสะที่ฟื้นขึ้นมาเมื่อได้ยินสิ่งที่มาริโกะพูดเขาก็บอกกับตัวเองว่าเขาจะไม่มีทางแต่งงานกับมารีอย่างเด็ดขาด ตอนที่ 38 ทางด้านโยเซฟเขาได้จัดงานเลี้ยงในพิธีแต่งงานขึ้นมา โยเซฟ ซาโทรุ และหญิงชราร่างยักษ์ต่างแต่งตัวด้วยชุดที่ดูดี แต่อาหารบนโต๊ะนั้นกลับเต็มไปด้วยอาหารที่น่าเกลียด ไม่ว่าจะเป็นหมูเน่าทั้งตัว หรือขนมเค้กที่ตกแต่งด้วยลูกตาคน อุเอฮาระและฟูจิอินั้นถูกพาตัวมาร่วมงานเลี้ยงด้วย แต่ทั้งสองคนนั้นถูกมัดติดไว้กับเก้าอี้ ไม่นานโยเซฟก็เชิญบ่าวสาวเข้ามา นั่นก็คือคาโอรุและอามิในชุดบ่าวสาว คาโอรุนั้นใช้อะไรบางอย่างทาบนหน้ากากหมูจนมันขาวมากๆ และเขาก็ทาปากด้วยสีแดงสด เมื่ออุเอฮาระและฟูจิอิเห็นดังนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก ส่วนอามิที่เป็นเจ้าสาวก็เดินเข้ามาอย่างไม่เต็มใจ มือของเธอถูกมัดไว้ด้านหลัง คาโอรุพาอามิเดินไปรอบโต๊ะอาหารหลายรอบ อุเอฮาระและฟูจิอิรู้สึกเวียนหัวจนพวกเธอต้องร้องออกมา ทันใดนั้นโยเซฟก็เดินมาหาฟูจิอิและจับหัวของเธอกระแทกโต๊ะอาหารเต็มแรง พร้อมต่อว่าที่เธอโวยวาย ทั้งที่พิธีเพิ่งเริ่ม โยเซฟจับหัวของฟูจิอิกระแทกโต๊ะซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนหน้าของเธอเต็มไปด้วยเลือด ซาโทรุและหญิงชราร่างยักษ์ต่างหัวเราะด้วยความชอบใจ อามิเมื่อเห็นดังนั้นก็หันไปทางคาโอรุ เขาเองก็หัวเราะเช่นกัน อามิพยายามขอร้องให้คาโอรุบอกให้โยเซฟหยุดทำร้ายฟูจิอิ คาโอรุหันมามองอามิก่อนจะใช้มือตบหน้าเธอเต็มแรง เลือดออกมาจากปากของอามิทันทีที่โดนคาโอรุตบ เมื่ออามิล้มลงไปตามแรงตบ คาโอรุก็ใช้เท้าเหยียบไปที่หน้าของอามิด้วยความแรง อามิรู้ทันทีว่าคาโอรุก็ไม่ต่างไปจากคนอื่นๆในครอบครัว โยเซฟเมื่อเห็นดังนั้นก็แนะนำคาโอรุว่าต้องดูแลภรรยาให้ดี เขาจะต้องอบรมภรรยาให้เชื่อฟังอยู่เสมอ อุเอฮาระเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งตกใจ ทันใดนั้นซาโทรุก็พูดขึ้นมาว่า อามิไม่ใช่ซานตามาเรีย ตายไปก็ไม่เป็นอะไร โยเซฟไม่ได้ยินแบบนั้นก็คิดอะไรบางอย่างได้ เขาปล่อยมือจากหัวฟูจิอิแล้วรีบวิ่งไปห้ามคาโอรุ เพราะหากอามิเป็นอะไรไปจะไม่มีคนให้กำเนิดซานตามาเรีย คาโอรุไม่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก เพราะเขาลืมไปสนิทเลย คาโอรุรีบเข้ามาดูอาการของอามิ ตอนนี้ร่างกายของเธอบอบช้ำเป็นอย่างมาก ซาโทรุหันมาหาอุเอฮาระและบอกว่าเธอคิดอยากจะหนีไปจากเกาะสินะ อุเอฮาระตกใจมากที่ซาโทรุอ่านความคิดของเธอได้ทั้งหมด หญิงชราร่างยักษ์บอกว่าหากปล่อยไว้คาโอรุอาจจะเผลอฆ่าอามิได้ ดังนั้นต้องรีบทำพิธีอัญเชิญซานตามาเรียและทำพิธีส่งตัวเจ้าสาว โยเซฟกังวลว่าคาโอรุจะทำพิธีส่งตัวเจ้าสาวไม่เป็น หญิงชราร่างยักษ์จึงเสนอว่าให้อีกคนมาลองซ้อมดูก่อน โดยคนที่หญิงชราพูดถึงก็คือฮิงาชิยามะนั่นเอง ตอนที่ 19 อุเอฮาระตกใจมากเมื่อเห็นสภาพของฮิงาชิยามะ ใบหน้าของเขาปูดบวมจนไม่เหลือเขาเดิม ร่างกายดูไร้เรี่ยวแรง บริเวณเป้าของเขามีเลือดไหลออกมา หญิงชราร่างยักษ์บอกว่าเธอเจอฮิงาชิยามะในห้องของมารี เธอเสนอให้นำตัวเขามาใช้ในการฝึกซ้อม และในวันจริงค่อยให้คาโอรุลงมือกับอามิ อุเอฮาระดีใจมากที่ฮิงาชิยามะยังไม่ตาย ทันใดนั้นฮิงาชิยามะก็เหลือบมาเห็นอุเอฮาระ เขารู้สึกคลุ้มคลั่งมากที่ได้เห็นผู้หญิง เขาวิ่งใส่อุเอฮาระจนเธอรู้สึกหวาดกลัว ฮิงาชิยามะกระโจนใส่อุเอฮาระ แต่โยเซฟกระตุกเชือกที่มัดร่างของฮิงาชิยามะไว้ จนร่างของเขากระเด็นกลับไปทางโยเซฟ ฮิงาชิยามะที่ล้มลงยังคร่ำครวญหาแต่ผู้หญิง จนโยเซฟสงสัย หญิงชราเลยบอกว่าฮิงาชิยามะนั้นถูกมารีตัดดุ้นทิ้งไป เขาเลยมีความต้องการมากเป็นพิเศษ เพราะไม่สามารถปลดปล่อยได้ อุเอฮาระเมื่อเห็นสภาพของฮิงาชิยามะก็โกรธมากๆ ตอนนั้นเองซาโทรุก็พูดขึ้นมาว่าทั้งที่ฮิงาชิยามะเป็นคนที่บ้าผู้หญิง และมีอะไรกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย แต่อุเอฮาระก็ยังหลงเขา อุเอฮาระคงคลั่งในตัวฮิงาชิยามะมาก จนโงหัวไม่ขึ้นแล้วอย่างแน่นอน ซาโทรุพูดต่อว่าอุเอฮาระนั้นไม่ต้องกังวล ถ้าซานตามาเรียได้ถือกำเนิดขึ้นมา ฮิงาชิยามะจะต้องเลิกบ้ากามและกลายเป็นนักบุญอย่างแน่นอน โยเซฟ คาโอรุ และหญิงชาราร่างยักษ์ พาร่างของอามิและฮิงาชิยามะออกไป ซาโทรุพูดทิ้งท้ายว่าซานตามาเรียจะใช้ไฟเผาความเลวร้าย เพราะอย่างนั้นฮิงาชิยามะจะต้องเลิกบ้ากาม เพราะพลังของซานตามาเรียแน่ๆ ทางโยเซฟที่เดินออกมาพร้อมกับคนอื่นๆ ก็สังเกตว่ามารีได้หายตัวไป ทางด้านมารีที่อยู่ในบ้านของมาริโกะ ตอนนี้เธอกำลังเปลือยกายอยู่ เธอกำลังเต้นรำท่ามกลางการสวดภาวนาของมาริโกะ ฮันนะและอันนา เมื่อทาคาฮิสะมองมาทางมารีที่กำลังเต้นรำอยู่ เขาก็รู้สึกว่ามารีนั้นน่ารักเป็นอย่างมาก มารีหันมามองทาคาฮิสะ เธอส่งยิ้มให้เขา ตอนนั้นเอง ทาคาฮิสะก็รู้สึกใจเต้นเป็นอย่างมาก มาริโกะดีใจมากที่วิธีการของเธอทำให้ทาคาฮิสะหันมาสนใจมารีได้ ทันใดนั้นฮันนะก็ชี้ให้มาริโกะดูบางอย่าง ร่างของซานตามาเรียได้ปรากฏขึ้น ทาคาฮิสะเมื่อเห็นดังนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก กลับมาทางคาโอรุ เขาสัมผัสได้ว่าซานตามาเรียได้ปรากฏตัวขึ้น โดยสถานที่ที่ปรากฏก็คือที่บ้านของมาริโกะ เมื่อโยเซฟได้ยินแบบนั้น เขาก็โกรธมากที่มาริโกะคิดจะสร้างผู้ทำลายล้างก่อนเขา โดยนอกบ้านของโยเซฟ ฮานาคุโระกำลังเฝ้ามองเขาด้วยความสะใจ ตอนที่ 40 โยเซฟและหญิงชาราร่างยักษ์ตกใจมากที่มาริโกะนั้นต้องการสร้างผู้ทำลายล้างเหมือนกัน แต่โยเซฟสงสัยว่าการสร้างผู้ทำลายล้างต้องมีร่างที่ต้องใช้ประกอบพิธี ทันใดนั้นฮานาคุโระก็พูดว่าร่างที่มาริโกะจะใช้ก็คือร่างของมารีนั่นเอง เพราะมารีทนความคลั่งของโยเซฟไม่ไหวก็เลยหนีไปหามาริโกะ อีกทั้งเขายังบอกอีกว่าตอนนี้มารีกำลังมีความสุขอยู่กับทาคาฮิสะด้วย โยเซฟไม่เชื่อสิ่งที่ฮานาคุโระพูด เขาไม่เชื่อว่ามารีจะทรยศเขา แต่ฮานาคุโระบอกว่ามารีได้ทรยศไปแล้ว และตอนนี้พวกเขากำลังอัญเชิญซานตามาเรียออกมาด้วย คาโอรุเองที่สัมผัสถึงซานตามาเรียได้ยืนยันกับโยเซฟว่ามารีอยู่ในพิธีอัญเชิญซานตามาเรียจริงๆ กลับมาที่บ้านของมาริโกะ ร่างของซานตามาเรียที่ปรากฏขึ้นนั้นเกิดความบิดเบี้ยว ในร่างกายที่บิดเบี้ยวนั้นได้เกิดเป็นดวงตาขนาดใหญ่ มาริโกะนั้นเรียกดวงตากลับมาบนใบหน้าของเธออีกครั้ง เธอบอกว่านี่คือร่างจริงที่เข้ามาควบคุมเกาะ และร่างนี้ก็คือผู้บิดเบือนคำสอนของคริสตจักร มาริโกะบอกให้มารีเตรียมพร้อมรับพิธีการให้กำเนิดผู้ทำลายล้าง มารีก็บอกว่าเธอพร้อมแล้ว ดวงตานั้นส่งพลังงานบางอย่างเข้ามาที่ร่างของมารี เธอกรีดร้องทันทีเมื่อพลังนั้นสัมผัสกับร่างของเธอ กลับมาที่บ้านของโยเซฟอีกครั้ง ฮานาคุโระบอกโยเซฟว่ามารีจะให้กำเนิดผู้ทำลายล้างในฝั่งของแม่ ซึ่งทางโยเซฟไม่มีทางทำได้ ตอนนี้เขาแพ้มาริโกะแล้ว โยเซฟไม่ได้ยินแบบนั้น เขาก็ตั้งใจจะไปขัดขวางพิธีของมาริโกะ โยเซฟเรียกให้คาโอรุและหญิงชราไปก่อกวนมาริโกะ พวกเขารีบวิ่งไปที่ห้องภาวนาพร้อมกับร่างของฮิงาชิยามะ ท่ามกลางความสับสนของฮานาคุโระ ทางด้านมารีที่ได้รับพลังจากซานตามาเรียนั้น ใบหน้าที่เน่าเละของเธอก็ได้กลับมาเป็นใบหน้าของหญิงสาวที่ดูสวยงาม มารีนั้นดูสวยมากจนทาคาฮิสะตกตะลึง ฮันนาและอันนาประทับใจมากที่มารีดูสวยขึ้น มาริโกะบอกว่ามารีนั้นเมื่อมีใบหน้าที่สวยงามก็จะมีความมั่นใจในการให้กำเนิดผู้ทำลายล้าง มารีเดินมาหาทาคาฮิสะและถามว่าเขาชอบเธอไหม แต่เมื่อเธอเอาหน้ายื่นเข้ามาใกล้ๆหน้าของทาคาฮิสะ จู่ๆใบหน้าของเธอก็ฉีกขาด เนื้อบนหน้าของเธอหลุดออกมาเป็นชิ้นๆ มารีตกใจและกรีดร้อง ก่อนจะหันมาขอความช่วยเหลือจากมาริโกะ ทางด้านโยเซฟนั้นขัดขวางพิธีกรรมของมาริโกะ โดยการนำร่างของฮิงาชิยามะมาใช้ในการอัญเชิญซานตามาเรีย ร่างของฮิงาชิยามะนั้นถูกพลังของซานตามาเรียจนร่างของเขาบวมขึ้นราวกับตุ่มหนอง พิธีการทั้งหมดนี้ทำโดยหญิงชาราร่างยักษ์ ฮิงาชิยามะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ฮานาคุโระที่แอบดูอยู่ก็ตกใจมากที่โยเซฟเห็นแก่ผู้ทำลายล้างมากกว่ามารี กลับมาที่มารีอีกครั้ง เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เพราะใบหน้าของเธอนั้นกำลังฉีกขาดออกเป็นชิ้นๆ เธอดิ้นรนทุรนทุรายจนคันนาและอันนาต้องมาจับร่างเธอไว้ มาริโกะพยายามทำพิธีเรียกซานตามาเรียกลับมา มาริโกะโกรธมาก เธอบอกว่าเธอคงต้องจัดการกับโยเซฟขั้นเด็ดขาดแล้ว ทาคาฮิสะที่เฝ้าดูอยู่ก็ยิ้มด้วยความสะใจที่คนในครอบครัวของโยเซฟกำลังต่อสู้กันเอง และเรื่องราวของเกาะปีศาจเล่มที่ 8 ก็จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดติดตามพบกับเกาะปีศาจเล่มที่ 9 ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับดิฉันลูน่า วันนี้จะมาแจ้งข่าวดีให้เพื่อนๆทราบนะคะ ตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอย 2 ของเรานะคะ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วค่ะ แบบ 35 บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวแสบๆเอาไว้ให้ใช้งานด้วย ถ้าหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดด้วยนะคะ